สำหรับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นะเวลานี้นะครับก็ มิกกี้ อาร์ พี เอ็ม คนเดิมนะครับผมกับ ความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะแต่ว่าคันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จริงจะส่งพยายามจะส่งให้ได้ภายในวันนี้นะฮะถ้าท่านลูกค้าแต่ลูกค้าท่านก็ไม่รีบหรอกนะครับแต่เราก็อยากจะให้รถอย่างนี้ถึงมือลูกค้าโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ก็โอเคเราเข้าเรื่องดีกว่าสำหรับวันนี้นะฮะพามาชมงามความสวยงามนะฮะยามค่ำคืนหลังจากที่รถคันนี้นะครับทำอะไรมาบ้างนะฮะเคลือบแก้วสเต็ป super coat นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็ใช้เวลาในการทำประมาณสามวันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำยาแต่ละเบอร์แต่ละเซตนี้ก็ต้องใช้เวลาในการเซตตัวอย่างน้อยหนึ่งวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันดับที่สองนะฮะในส่วนของ ฟิล์มใสกันรอยนะครับที่ติดมาหลายชิ้นมากๆเลยนะคันนี้นะฮะนับนับแล้วอยู่ที่ประมาณสามสิบชิ้นนะครับก็จะมีไฟหน้านะครับ อ่าแล้วก็กาบประตูนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูเรื่อยๆนะวันนี้ผมจะค่อยๆเดินช้าๆนะให้ท่านได้เห็นความเงางามนะแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือการตั้งศูนย์นะครับก็ที่จริงคันนี้นุ่มนวลแล้วแหละครับแต่ว่า พวงมาลัยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเบานิดนึงถ้าลูกค้าสามารถสั่ง ให้ พวงมาลัยแน่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งทำให้การขับขี่นี้มีความสบายใจมากขึ้นนะครับคือแต่ตัวรถนี่คือดีเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะจะบอกว่าการตั้งศูนย์มาในครั้งนี้เนี่ยทำให้รถเนี่ย ขับขี่ได้อย่าง กระฉับกระเฉงนะครับแล้วก็ไม่ใช่รถที่อุ้ยอ้ายนะบอกไว้ก่อนนะครับเห็นตรงอย่างนี้นะครับแรงใช่เลาะใช่ย่อยเลยนะครับผมโอเคเราพามาดูในส่วนของรถต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือเคลือบแก้วไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สามสี่ โค้ดวันนี้เป็นโค้ดหนึ่งโค้ดนะฮะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เพิ่งได้อบเข้าไปก็ เพิ่งเอาไฟเบรกขึ้นนะครับ กับอีกหลายๆงานในส่วนตรงนี้นะฮะนี่ฟิล์มใสกันรอย ตรงพลาสติก สีดำหรือ piano black นี่เองตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นนะครับ ก็เยอะอยู่นะแล้วก็มาในส่วนของในตัวรถนะครับ ในตัวรถก็จะมีในส่วนของนี่ครับ วัสดุชิ้นนี้นะฮะที่ทำการ ติดฟิล์มใสกันรอยเพิ่มขึ้นอีกส่วนในตัวเบาะหนังพวกนี้นะฮะเราก็เคลือบแก้วเฉพาะหนังโดยเฉพาะความรู้สึกตอนนี้จะดูจะดูรู้สึกลื่นๆหน่อยทำให้ความทำความสะอาดง่ายขึ้นแล้วก็ตัวนี้สามารถโปรเทคหนังได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มากันดูสถาปัตย์สถาปัตยกรรมภายในของตัวรถเราพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับชัดเจน ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะติดเหมือนกันนะครับนี่สังเกตอะไรนะนี่ข้างล่างจะมีตัวตัว บี อยู่ครับ ขึ้นอยู่ด้วยนะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับรถ
1 21Bentley Bentayga นะครับ นี่ครับพามาดูความสวยงามก่อนเข้านอนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับเคอร์ฟิวนะฮะอันนี้นะครับตรงนี้ก็ติดนะตรงนี้ก็ติดฟิล์มใสนะครับฟิล์มใสที่เป็นตัวขุ่นนะกัน กันกันอลูมิเนียมชิ้นนี้เป็นรอยสิ่งที่มองไม่เห็นอีกหนึ่งชิ้นครับตรงนี้นะฮะนี่นะครับเห็นไหม ตรงนี้ติดฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับนี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมเพื่อไม่ให้ล้อขาเราไปกระแทกถูกสีนะครับชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่มีประโยชน์อีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ตรงแม้กระทั่งตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เราก็ติดฟิล์มใสกันรอยนะตรงนี้ก็ติดนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับคันนี้เคลือบทั้งเบาะติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันจริงๆนะฮะนี่ครับเป็นประตูดูดนะครับไม่ต้องปิดแรงนะครับ นี่ครับ ประตูตัวนี้นะครับก็จะมี ตัว B ก็สัญลักษณ์ เบนเล่นะครับอยู่ที่ตัวประตูด้วยนะครับนี่เวลาปิดประตูก็ กึ๊บ นี่ครับเขาก็จะดูดเข้าไปเองอย่างนี้นะฮะ ตัวรถนะครับ นี่ครับ พามาดูความสวยงามก่อนนะฮะรายละเอียด ความรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวพามาดูพรุ่งนี้ต่อวันนี้ขอพามาดูตรวจงานความสวยงามกันตอนค่ำคืนต่อนะฮะสำหรับสีของเขาเนี่ยสีจะออกดู ออกเหลือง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 ไข่หน่อย เหมือนสีรถในวังนิดนึงนะครับก็สีจะเป็นอย่างนี้ออกมาจากโรงงานนะก็สีสวยเลยทีเดียวเห็นอย่างนี้นะครับ เป็นสีที่ดูแล้วแบบมีความหรูหรามากๆนะครับ เห็นความเงาของตัวรถไหมผมชอบมากเลยแล้วก็มีนี่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตารถคันนี้คือล้อนะครับ ล้อแม็กขนาดยี่สิบสองนิ้วนะครับหน้ากว้างที่สองแปดห้านะครับ สี่สิบ ร้อยยี่สิบสองทั้งสี่ล้อนะครับ พาดูล้อหน้าตรงนี้ก่อนนี่ครับ นี่ฮะกับปั๊มเบรกขนาดหกพอตนะครับ ใหญ่โตอลังการมาก เห็นจานเบรกอย่างนั้นนะไม่ใช่จานเบรกเขาเล็กนะฮะจานเบรกใหญ่มากนะครับแต่ว่าล้อใหญ่กว่าล้อใหญ่มากๆนะครับล้อขนาดยี่สิบสองนะครับเห็นทุกคนเห็นพร้อมกันนะสวยงามอลังการมากนะครับข้างนอกเป็นมีอยู่สองโทนนะครับเป็นสีโครเมียมแล้วก็ด้านใน ขอบนี้จะเป็นสีดำแล้วก็ด้านในของตัวล้อจะเป็นสีโครเมียมอีกต่างหากนะครับให้ความหรูหราสวยมากๆเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากมายเลยทีเดียวนะครับพาไปดูตรงนี้อ่ะตรงนี้บ้างนะครับ ในส่วนของนี่ครับ พวงมาลัยนะที่นั่งในส่วนของคนขับนะครับสวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็แผงประตูฝั่งนี้อย่างที่บอกนะครับตรงนี้เราก็ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ในโซนนี้ด้วยนะครับในโซนนี้นะครับในโซนนี้ที่เนี่ยจะเป็นสติ๊กเกอร์อยู่นะเป็นสติ๊กเกอร์ใสอยู่แล้วก็มีตรงนี้นะครับสังเกตดูดีนะเราจะมีฟิล์มใสกันรอยติดอยู่ซึ่งมองไม่เห็นหรอกนะครับติดสติ๊กเกอร์ใสยังไงให้มองไม่เห็นก็ร้านนี้แหละครับ Lucky Speed นะครับนั่นจะตัวเบาะนี่จะมีการปรับนั่งเพียบไปหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะจะมีปั๊มนี่ เบนเล่ เป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสวยงามอลังการมากๆครับ ให้ความรู้สึกเหมือนรถบินได้อยู่นะครับก็มีปีกอยู่อย่างนี้ครับ
นี่ฮะพามาดูพวงมาลัย multifunction แน่นอนความหรูหราสวยงามหลายหลายคนคงสงสัยไอ้ปุ่มนี่คืออะไรนะ ไอ้ปุ่มนี่คือ อ่า ตัวปรับเปิดปิดแอร์นะครับดันลงไปมันจะปิดนะดึงขึ้นมาดึงดันอย่างเงี้ยปิดนะ ดึงขึ้นมามันจะเปิดและไม่ได้เปิดแบบรวดเร็วนะค่อยๆเปิดด้วยนะหรูหรามากนะครับ ในส่วนตรงนี้นะนี่ส่วนตรงนี้นี่จะมีหัวเกียร์หัวเกียร์ออกแบบมาก็สวยงามทีเดียวจะมีสัญลักษณ์ เบนเล่อยู่ตรงนี้อยู่ก่อนแล้วก็ อันนี้ปรับโหมดปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดสปอร์ตปรับโหมดเบนเล่ปรับโหมด comfort แล้วก็ปรับโหมด custom นะครับ โอเคนะครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่ยังไม่ได้นอนนะเพิ่งเข้าบ้านนะครับก็ มาดูความสวยงามของรถเบนเล่อีกหนึ่งคันนะฮะนี่อันนี้ฝา นาฬิกาตรงกลางฮะสวยงามมากนะครับ คันนี้นะครับให้กับหลังคามา panoramic ด้วยนะ เห็นไหมครับ ทั้งบานเลยสว่างสว่างนะข้างบน นะครับ โอเคนะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมขอ ต้องหยุดการไลฟ์สด โดยเร็วนะฮะเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทัน นะครับเดี๋ยวผมต้องเก็บร้านเลยอีกในส่วนคันนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านลูกค้านะฮะส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตรวจงานกันอีกรอบแล้วก็เดี๋ยวจะวิดีโอรายละเอียดคันนี้ให้ดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจมิกกี้กันมาโดยตลอดแล้วก็ท่านผู้ชมที่นั่งดูอยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะครับช่วงนี้มีคิว อยู่เยอะเหมือนกันนะ ถ้าจะทำต้องจองนะครับอย่างพรุ่งนี้จะมีรถอะไรไหมทำให้ดูกันอีกนะครับโปรดติดตามนะครับแล้วก็ใครที่ จะเคลือบแก้วอยู่นะครับจองคิวแล้วนะครับไม่ต้องลังเลนะครับมาได้เลยนะครับ มิกกี้ยินดีให้บริการแล้วก็ อย่างที่บอกถ้าใครไม่สะดวกที่จะมาส่งเรายินดีไปรับนะครับผมไปส่งด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้เราไปรับไปส่งรถคันหนึ่งมาคือซีวิกสีแดงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะโอเค วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะกับรถ Bentley Bentayga นะครับขอราตรีสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้มิกกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ